ผมจะมาอัปเดตกราฟของ Bitcoin นะครับ เมื่อกี้ Bitcoin ทุบลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวไปดูด้วยกันนะครับ ที่บอกว่า time frame ของ Day มันสูงมากแล้วนะครับ ก็มันปล่อยลงมาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูด้วยกันว่ามันจะลงต่อมากน้อยแค่ไหน หรือว่ารักษาฐานนี้ดึงขึ้นไปนะครับ จะไปดูตัวของ MT5 นะครับ จะดูนะครับก็ เมื่อกี้ก็ส่งให้ แล้วนะครับเนี่ยส่วนนี้ ก็เดี๋ยวจะขึ้นมาที่แท่งนี้นะครับ time frame ที่ต่ำที่สุดตอนนี้ก็คือ time frame เดี๋ยวถ้าเกิดว่ายกตัวได้เหนือตรงนี้นะครับผมแถวๆก็ต่อตรงนี้ 28,030 นะครับ ก็จะเป็นแนวต้านของ time frame ต่ำๆนะครับผมนะเดี๋ยวมันอาจจะย่อบ้าง แต่น่าจะวนตรงนี้เดี๋ยวเมื่อมันอยู่แถวๆโซน 28,000 นะครับ เดี๋ยวมันจะส่งผลไปยัง time frame M15 M15 นี่มันต่ำมากนะครับ มันสามารถที่จะดึงขึ้นกลับไปแบบนี้ M15 M30 นะครับผมแล้วก็ S1 นะครับ S1 ก็ต่ำมากแล้วดังนั้นแล้วก็เดี๋ยวจะรักษาฐานก็จะกลับไปที่โซนนี้ 21,000 นะครับเพื่อนๆส่วนตัวของ time frame S4 นะครับก็ต่ำมากแล้ว แต่ในตอนนี้ตามที่พูดนะครับว่า Day 1มันสูงนะครับดังนั้นแล้วเมื่อมันไปบรรจบทุกแท่งมันอาจจะปล่อยลงมาได้ แต่อยู่ที่ว่าชะตามันจะปล่อยลงมาถึงไอ low เดิม low แต่ 18,000อีกหรือไม่ถ้าเป็น time frame ของ Day เนี่ยมันลงมาได้นะครับเพื่อนๆแต่ถ้าเกิดว่ามันใจดีเลื้อยออกข้างก็ไม่เป็นไรนะครับถือว่าเราโชคดีไปนะครับ ลงมานะครับมีแรงรับอยู่นะครับที่แถวโซน แต่แถวโซนนี้นะครับเดี๋ยวกำลังจะบินแล้วนะครับเพื่อนๆนะแท่งนี้นะครับ2 ทุ่มนะครับน่าจะบินกลับไปเลยนะครับเพื่อนๆนะ3-4 ทุ่มนะครับ time frame ของ อะไรนะครับโอเคนะฮะ time frame ของ day นะครับ เราสันนิษฐานไว้ว่าผมสันนิษฐานว่าจะต้องเป็นลักษณะถ้าเกิดว่า day ปิด day นี้นะครับ day นี้ตามสีแดงก็พรุ่งนี้เตรียมตัวลงได้เลยนะครับ แต่ถ้าเกิดปิดยืนเหนือเป็นสีเขียวก็กลับตัวเป็นเทรนขึ้นได้เช่นกันนะครับ เพื่อนๆเราก็ดูโซนนี้แล้วกันนะครับ ตอนนี้ 27,190 นะครับ 27,990 ดอลลาร์ แต่ถ้าเกิดคนไหนติดตาม frame day เขาน่าจะรอนะครับ ก็น่าจะยังไม่เข้า เพราะเขาคิดว่ามันจะต้องลงแล้วก็ buy มากกว่านะครับ ตามหลักนะ แต่โอเค ตอนนี้เรามาดูว่าที่มันตั้งแต่ M15 จนถึง S4 เนี่ย มันต่ำมากแล้วนะครับ ตรงนี้มันบอกว่ามันจะลงนะครับ แต่ผมคิดว่าน่าจะ rebound ขึ้นกลับได้นะครับ นี่คือเส้น trend line ที่มันลงมานะครับผม ดังนั้นแล้วเดี๋ยว แท่ง 24 อีก1ชั่วโมงนะครับ แท่ง S4 ใหม่เกิดขึ้นนะครับ ก็จะต้องเกิดอยู่บริเวณตรงนี้ อย่าลงมาเป็นแบบนี้นะครับ ให้เกิดบริเวณตรงนี้แล้วเป็นแท่งกลับตัว ก็จะเป็นสิ่งที่ดีมากๆเลยนะครับ ก็โอเค ก็เป็นแท่งแบบนี้เลยนะครับ เนี่ยที่ลงมานะครับถ้าลงมาก็เดือดร้อนนะครับเพื่อนๆนะถ้าลงมาเป็นแบบนี้นะครับ ก็ลึกก็น่าจะประมาณสัก 20,000นี่แหละครับ ก็น่าจะได้อยู่นะครับเพื่อนๆนะ แต่ถ้าเกิดว่าใจดีนิดหน่อยนะครับ time frame ของS4 มันขึ้นไปสูง แล้วก็เดี๋ยวมันจะลงมาอีกครั้งหนึ่งแต่ time frame day จะลงถึงระดับล่างตรงนี้นะครับ แล้วก็จะตวัดขึ้นต่อไปนะครับ เดี๋ยวยังไงก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับสำหรับตัวของ Bitcoin นะครับ ตัวของเดี๋ยวไปดูตัวของ Luna ด้วยนะครับเพื่อนๆนะครับ ลูน่าก็ขึ้นไป 30-40 กว่าเปอร์เซ็นต์นะครับแล้วก็ย่อตัวลงมานะครับนี่คือเส้นแนวต้านนะครับที่ยังไม่ผ่านของ time frame สั้นๆนะครับมีมันย่อตกลงมาเป็นแบบนี้ครับเพราะว่า time frame ของ M5 นะครับเพื่อนๆนะครับ โอเคแต่ผมคิดว่าไปต่อได้นะครับเพื่อนๆนะตอนนี้ 20,700 นะครับผมคิดว่าไปต่อได้นะครับน่าจะวนกลับไปที่ตรงนี้ครับแนวรับสำคัญหลอกล่ออยู่หลายชั่วโมงนะครับเพื่อนๆเนี่ยเลยหลอกล่อแล้วก็ตบลงมาเลยนะครับ เนี่ยกรอบบนนะครับโซนนี้ หลายชั่วโมงก่อนนะครับหลอกล่ออย่างนี้ครับหนึ่ง แนวรับนะครับทุบเอาอาศัยทุบตาม frame S4 นะครับ เนี่ยทุบตาม frame S4 เลยนะครับเพื่อนเพื่อนแท่งนี้นะครับเนี่ยเจ้ามันหลอกล่ออยู่หลายชั่วโมงนะครับหลอกล่อตาม frame เล็กๆหลายชั่วโมงนะครับผมขึ้นขึ้นลงลงแต่งกราฟอยู่นะครับ แล้วก็ปล่อยทุบไปหลุดนะครับแล้วก็ดึงขึ้นกลับเผลอๆแสกขึ้นไปแบบนี้ก็ได้นะครับได้หมดนะครับเราไม่ใช่เจ้าของตลาดเรางบน้อยเราไม่สามารถที่จะรู้ได้ว่าเป็นแบบไหนนะครับว่าไปทางไหนนะครับแต่ยังไงก็ถ้าเราคิดวิเคราะห์ดูกราฟอย่างน้อยก็ดีกว่าซื้อแบบลอยๆนะครับแต่คนไหนที่ซื้อแบบ DCA ก็ดีเหมือนกันครับไม่ต้องสนใจอะไรรู้แค่ว่าซื้อรู้แค่ว่ามันดีก็พอนะครับเดี๋ยวมันจะย่อลงมาก่อนนะครับตาม frame M1 นะครับมันจะย่อลงมานะครับเพราะว่า เส้นตะโตมันอยู่สูงแล้วนะครับเดี๋ยวลงมาเดี๋ยวมันก็ตวัดเดี๋ยวมันก็จะกลับขึ้นไปตรงนี้ลงมาแถวโซน 20,700 นะครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นไปถ้าลงมานะครับโอเคลุ้นกันต่อไปครับหวังว่าจะดีดกลับไปที่แถวโซน 21,000 ได้นะครับเพื่อนๆแนวรับจ๋าอยู่ตรงนี้เลยนะครับแนวรับจ๋าอยู่ตรงนี้เลยนะครับใต้นี้เลยนะครับแถว area โซน 20,000 เมื่อกี้ลงมาเท่าไหร่นะครับเพื่อนๆลงมา 25,570 25,570 ก็โซนนี้เลย ตัว Bitcoin นะครับ โอเค ผมเพิ่งกลับมาจากออกกำลังกายนะครับผม 20,000 นะครับเดี๋ยวเราจะไปดูตัวของลูน่าด้วยกันนะครับลูน่าก็วันนี้ดีดแรงเช่นกันเลยนะครับเพราะว่าหลายวันแล้วไม่ได้ขึ้นมาอัดอั้นตันใจนะครับผม NFT ก็เป็นยังไงบ้างโอเค NFT ก็ ดีดกลับมาแล้วนะครับ NFT นะครับผมNFT นะครับสวยงามมาก โอเคดีดกลับไปเลย โอเคโอ้โหโอ้โหโอ้โห นะครับ NFT นะครับจะตบมือทำไมเนี่ย โอเคครับไปเลยจ้า ตัวของ APE เพื่อนๆตัวนี้ก็น่าสนใจมากๆเลยเพื่อนๆลองทำการบ้านเพิ่มเติมนะแต่มันขึ้นมาหลายวันแล้วนะครับก็เป็นหมวด NFT นะครับแล้วก็ตัว Star ก็ตามมาแล้วตอนเช้านะครับ ดูตัวของ Luna กันดีกว่านะครับ Luna ใหม่นะครับผมก็ตอนนี้S1 นะครับก็อยู่บนเทรนขาขึ้นนะครับก็เรียกว่ายังไม่ลงมาเลยนะครับอยู่ตรงนี้นะครับตามจุดสูงสุดนะขึ้นลงมาเนี้ยยกฐานขึ้นเรื่อยๆดังนั้นแล้วถ้าไม่หลุดตรงนี้เดี๋ยวก็จะไปต่อนะครับเพื่อนๆก็จะลุกไป3ดอลได้เลยนะครับ ผมคาดการณ์วันนี้ตั้งแต่ตอนเช้านะครับที่คุยกับเพื่อนๆในคลิปหรือว่าในกลุ่มอะไรผมจำไม่ได้แล้วนะครับ ว่าจะต้องไปแต่แถวโซน3เขาเรียกว่าเท่าไหร่นะครับ ดู time frame ไหนนะ time frame S1 Day 1 ผมคิดว่าน่าจะไปโซนนี้นะครับเพื่อนแถวโซน380นะครับ380นะครับลุ้นด้วยกันว่าจะไปได้หรือเปล่าแต่ถ้าไปไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะครับผมก็ต้องลุ้นกันต่อไปครับสำหรับตัวของลูน่านะครับก็แท่งนี้น่าจะเป็นแท่งที่กลับตัวขึ้นได้นะครับเพื่อนๆนะเดี๋ยวลุ้นด้วยกันนะครับลุ้นด้วยกันเขาทำโลต่ำอยู่ประมาณสัก ลูน่าอยู่ที่ 2.28 นะครับล่าสุดนะตอนนี้อยู่ที่ 2.37 นะครับแสดงว่าจะต้องยืนฐานนี้ได้เพื่อนๆถ้าฐานนี้ไม่ได้ก็ต้องกลับลงมาเล่นแต่แถวโซน 2.20 อีกครั้งหนึ่งนะครับผมแต่แถวโซนนี้ 2.21 ถ้ายืนไม่ได้นะครับขอย้ำถ้ายืนไม่ได้แต่โอเคลงคือพยายามไปได้สวยแล้วแต่บิตคอยน์มันทุบลงมาก็ทุกคนก็ตกใจก็เทขายกันหมดนะครับแต่ยังไงเดี๋ยวสักพักผมคิดว่าน่าจะดึงขึ้นกลับไปได้นะครับผมโอเคนะครับก็ลุ้นกันต่อไปครับสำหรับ กราฟของลูน่านะครับเดี๋ยวดูลูน่าตัวคลาสสิกหน่อยนะครับผมไม่ได้ดูหลายวันแล้วครับผมนะ LUNC นะครับลูน่าคลาสสิกนะครับตอนนี้ก็มาในโอ้โหนะครับศูนย์ ขึ้นมาแบบศูนย์หายแล้วนะครับแล้วก็ตอนนี้ย่อตัวลงมาอีกแล้วนะครับผม0 4ตัว 8,800 นะครับหรือว่า 88,000 ถ้าใน Binance หน่วยเป็น BUSD ก็เป็น 8,000 นะครับผม 8,800 นะครับก็ลุ้นไปด้วยกันนะครับ ก็เคยพูดไว้เช่นกันนะครับเวลามันดีดขึ้นมาก็ทีเดียวเลยนะครับผมก็ถูกต้องครับไม่ขึ้นหลายวันพอมันเบรกปั๊บก็มีแรงอัดขึ้นมาเลยนะครับผมนะข้อยินดีกับเพื่อนๆด้วยนะครับตอนนี้บวกอยู่ประมาณ 3-4% นะครับผมในกระดานกลับก็ 0.3 กว่าๆนะครับผมนะ 0.03 กว่าๆนะครับผมก็ลุ้นกันต่อไปครับคนไหนที่ได้เก็บ 0.002021 เนี่ยเมื่อมันไป 40 หรือ 41 เนี่ยจะกำไร 100% ทันทีเลยนะครับ ลงทุนลูน่านะครับมีความเสี่ยงสูงขอเตือนให้กับเพื่อนๆได้ทราบนะครับผมนะ แต่ยังไงก็คนไหนที่ลงทุนอยู่แล้วก็ขอให้โชคดีนะครับผมก็เอาเงินหาเงินที่ยอมรับความเสี่ยงได้ทุกคนยอมรับความเสี่ยงได้ทุกคนแหละครับแต่เวลามันลงแล้วเนี่ย มันก็ทำใจยากเหมือนกันนะครับผมนะก็ทุกคนรู้เหมือนกันนะครับโอเคครับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาทุกคนไปก่อนนะครับหวังว่ามันจะขึ้นต่อไปได้นะครับแล้วก็บิตคอยน์อาจจะมาในตามที่ผมคาดการไว้นะครับแต่ยังไงก็พยายามรักษาฐานให้อยู่นะครับให้อยู่นะครับถ้าไม่อยู่ก็เดือดร้อนแน่นะครับนี่คือไปชนเส้นของ time frame H4 นะครับเส้นสำคัญตรงนี้สำคัญมากๆเลยนะครับนะ ไม่ผ่านแล้วก็เนี่ยตัวเนี้ย ก็ตอบยากนะครับต้องให้เล่นอยู่บนเส้นนี้น่าจะปลอดภัยนะครับเพื่อนๆเดี๋ยวไปดูด้วยกันว่า S1 จะยืนอยู่เหนือหรือเปล่าS1 หลุดเรียบร้อยแล้วนะครับเพื่อนๆนะ M15 ก็หลุดแล้วนะครับเดี๋ยวไปดูตัว time frame เล็กๆด้วยกันว่ายืนได้ไหม เด้งขึ้นไป M1 ก็ยังไม่มีเลย เนี่ย M1 พยายามวนเวียนอยู่เส้นสีน้ำเงินตรงนี้นะครับแล้วเดี๋ยวส่งผลไปยัง time frame ของ M3 M3 จะต้องยืนเหนือเส้นนี้ได้นะครับเพื่อนๆนะ 29,000 แล้วก็จะส่งผลไปยัง time frame M5 มันจะยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆนะครับยกตัวสูงขึ้นเรื่อยๆก็จะเป็นโซนนี้ 21,000 นะครับผมโอเคครับหวังว่าคลิปนี้คงมีประโยชน์กับเพื่อนๆฝากกดไลค์กดแชร์นะครับผมแล้วก็ฝาก ถ้าเกิดว่าเป็นคลิปที่ดีก็ฝากกดแชร์และกดติดตามด้วยนะครับ โอเคนะครับขอตัวลาไปก่อน